บุญอยู่ที่ใจว่างใจสว่างสงบเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เข้าถึงตรงนี้เอง เรียกว่ายอดบุญ การมาวัดเราก็ต้องการมาทำใจของพวกเรา ให้เห็นกองบุญกองกุศลว่า มีอะไรบ้างที่เราได้รับรู้วันนี้ มีอะไรบ้างที่เราได้เห็นวันนี้ มีอะไรบ้างที่ทำให้ใจเราสบายวันนี้ เพื่อจะยกฐานะใจเราให้ขึ้นสูง สู่ระดับ พ้นทุกข์ถ้าระดับต่ำมันก็มีทุกข์ใจ ระดับต่ำก็เป็นทุกข์เป็นห่วงกังวลเร่าร้อนเสียอกเสียใจ ไม่สมหวังสักอย่างเดียวนั่นเรียกว่าระดับต่ำ คนที่อยู่ในระดับจิตใจต่ำก็ถือว่ามีความโกรธ มากห้ามไม่อยู่โกรธแล้วโกรธอีก มีความห่วงกังวลมากระดับนี้ห้ามไม่อยู่ มีความหลงมากลืมตัว อะไรๆก็ไปยึดว่านั้นใช่อันนี้ใช่ ไม่ได้พิจารณาแยก ขันธ์ห้าออกไปคือไม่เห็นตามความจริงพุทธเจ้าสอนเห็นอะไรเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาใครว่าดีก็ดีใครว่าไม่ดีก็ไปกับเขา คือเรียกว่ามันยึด จนการเป็นหลง เสียงที่เขาพูด และสิ่งที่เห็น ไม่ได้แยกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เรียกว่า จิตเราตกอยู่ในระดับต่ำ เมื่อเราไปยึดกับสิ่งพวกนี้เราก็ทำให้เราเนี่ย เศร้าหมองใจ ทุกข์อยู่ทุกเวลาที่เราไม่เคยสบายใจสักที มีแต่ความทุกข์ร้อนใจเสมอไป จึงกลายเป็นโรคประสาท โรคปวดหัวปวดท้องเป็นคนหงุดหงิดฟุ้งซ่านอยู่เสมอไป เมื่อใจอย่างนี้เราก็ต้องพยายามมายกฐานะจิตของเราให้สูงกว่าระดับนี้เหมือนเราขึ้นบันไดไปสู่บนบ้านเรา เหมือนกับเราอยู่ชั้นต้นเนี่ย เราก็อยู่กับพื้นดิน จะกินจะนอนอยู่กับพื้นดินมันก็ไม่สะดวกสบาย เราก็ขึ้นบันไดไปสู่ที่นอนเราที่นั่งเรา ที่มันสะดวกสบายเป็นเบาะเป็นฟูกเป็นเก้าอี้ เรียกว่าเรายกระดับตัวเราให้ขึ้นไปอยู่บันไดเบื้องสูงคืออยู่อีกชั้นหนึ่ง ก็จะได้มีที่กินที่ใช้ที่สะดวกสบาย คนเราก็จำเป็นจะต้องยกฐานะตัวเองทุกคน ไม่มีใครอยากโง่ไม่มีใครอยากจนไม่มีใครอยากทุกข์ ไม่มีใครอยากลำบากต้องการสุขต้องการสบาย ต้องการได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวโลกเขามี แต่เมื่อมีอย่างนั้นแล้วบางทีก็ใจยังไม่สบาย เหมือนกับเรารวยแล้วเนี่ยแต่ใจยังไม่สบายเพราะอะไร เพราะใจเรายังไม่สงบ เราเลยไม่ยกฐานะใจเราให้ไปสู่ระดับธรรมะ ธรรมะนี่หมายถึงว่าเข้าใจธรรมะหมายถึงว่าเห็นอะไรแล้วก็พยายามปลงพยายามละพยายามปล่อยพยายามวางพยายามตัด พยายามไม่ยึดจนเกิดทุกข์ใจ เรียกว่ายกฐานะจิตของเราสู่ระดับธรรมะนี่เรียกว่าธรรมที่ปกครองโลก ธรรมที่ปกครองบ้านเมืองธรรมที่ปกครองตัวเอง ธรรมที่ปกครองตัวเองก็คือธรรมที่รู้ สติ ระลึกได้ ว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไรนึกอะไรพูดอะไร เคยทำอย่างไรก็อย่าไปทำอย่างนั้นที่มันไม่สบายใจ เราเป็นคนเจ้าของโกรธเราก็ยึดว่าโกรธนั้นเป็นของดี เมื่อมีทุกข์อย่างไรก็แสดงออกมาอย่างนั้นก็ไม่ใช่เป็นทางดับทุกข์ โดยมากคนเราก็จะไปยึดไอ้สิ่งที่เราได้มาตั้งแต่เล็กจนโต เรียกว่าติดอารมณ์ ไม่ได้คิดเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองก็เรียกว่าไม่รู้จักคำว่าสงบก็คือไม่รู้จักธรรมะนั่นเอง แต่ถ้าเรารู้จักคำว่าสงบคือพุทโธธัมโมสังโฆเข้ามาในใจเราเนี่ย สักวันละ5 นาที10 นาทีทุกวันให้ระลึกอยู่เสมอเนี่ย เขาเรียกว่ายกระดับจิตของเราสู่ความพ้นทุกข์ คือสบายใจกว่าเก่า เมื่อก่อนเราไม่มาวัดเนี่ยเรารู้สึกว่ามันหงุดหงิดและหาทางดับไม่ได้ คิดมากแล้วหาทางดับไม่ได้แต่พอเรามาวัดแล้วมันมีทางดับ เรียกว่ามีธรรมะแล้วก็มีทางดับเหมือนมีไฟแต่ไม่มีน้ำเมื่อมีไฟก็มีน้ำมันก็ดับกันได้ ฉะนั้นจิตคนเราเนี่ย มันเป็นตัวกรรมใหญ่ เป็นมโนกรรมที่จะสร้างสรรค์บุคคลให้สุขให้ทุกข์ให้ดีให้ชั่ว ให้เป็นทุกอย่างได้